เอ้ยค่าซ่อมซ่อมเลยนะพี่จ่ายเองบอกเก็บที่พี่เฉินคันไหนซ่อมซ่อมเลยบอกเก็บที่พี่เฉิน
คันผมซ่อมคันผมซ่อม เรนโม่ซ่อม
ซ่อมด้วยครับ
ซ่อมหมดเลยมันซ่อมหมดเลยปะซ่อมเลยครับ
ซ่อมให้หมดดีกว่าซ่อมให้หมดเลย
ซ่อมไปเลย
ไม่ซ่อมแล้วบอกให้มาเก็บตังค์ที่พี่ซ่อมแล้วมาบอกให้มาเก็บตังค์ที่พี่
ถ้าสมมติถ้าใครแต่ใครมั่นใจว่ารถเอี่ยมๆอ่ะค่อยไปจอดแอบๆให้มันทุกคนซ่อมไปเรื่องเนี้ย
เอ้ยอย่าเพิ่งต้องไปเอารถใครป่ะรถใครหายป่ะ
รถแบ็คป่ะครับแบ็คโดนตบรถไปเลยแล้วก็
ไม่รถเขาอันนั้นคือรถเขาอันนั้นรถเขา
ไม่ใช่แบ็คโดนตบไปไม่แบ็ครถแบ็คที่
เปล่าครับแบ็คไม่มีรถแบ็คขโมยรถ
เข้าได้เข้าก่อน
แบ็คขโมยรถมา
อ๋อไอ้รถแดงอะนะ
เฮ้ยห้ามขโมยรถเขาไม่เหรอ
ไม่เกี่ยวรถระเบิดรถทิ้งได้เลยบางแต่ห้ามปล้นจากตัวเฉยของไอ้ตัวห้ามปล้นแต่ในรถอะในรถคือระเบิดทิ้งได้หมดเลย ห้ามงัดรถด้วยใช่ปะ
ใช่ใช่
ห้ามครับอย่า
ห้ามงัดรถอยู่แล้ว
ห้ามงัดห้ามอุ้มห้ามปล้น
ใช่รถเรามี7 คันนะตอนนี้
ระเบิดได้อย่างเดียว
หายเหรอรถเราหายเหรอ
แล้วมี GDP สีเหลืองอยู่
ฮะแล้วนะแล้วรถ
ไม่ พี่เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาพี่โทนี่เดี๋ยวมันกลับมาเดี๋ยวมันกลับมารอแป๊บ
อ๋อ
ไปอวกาศไปอวกาศ
พี่มีสีเหลืองไปไหนอ่ะเฮ้ยมีแก
จอดอยู่ GDP จอดอยู่
เนี่ยกลับมาละแล้วพี่รอแป๊บ
เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงน้ำ
ใกล้ละใกล้ละ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ได้พาวได้เฮีย
ไม่เดี๋ยวมันกลับมาพี่รอดู
วัน
พี่รอแป๊บมันกลับมาเห็นแล้วบอกแล้ว
คันไหนคันเหลืองเหรอ
ไปส่ง
เฮียส่งนอกเหรอ
เรียบร้อย
ส่งซักเหรอ
หมดแล้วใช่ป่ะหมดแล้ว
คล้ายๆซักอบรีดเหรอเมื่อกี้
เติมมันหน่อยเติมมันหน่อยขอเติมมัน
ปั่นแห้งเหรอเมื่อกี้
เติมกูเติม
232ครับไอ้บินเหยียบรถให้กูเติมหน่อย
เราเก็บทีเดียวครับฮัลโหลได้ไหมครับ แต่ทีเดียวเลยครับ
ได้ครับได้
ถอยหน่อยถอยหน่อยขอรถถอยหน่อย
รถหน่อยได้ไหมครับ
ช่างเดี๋ยวผมจ่ายเองเดี๋ยวผมจ่ายเองทั้งหมดเท่าไหร่บอกมาเลย
2,000
ไม่ใช่เกียร์จอดให้มันจอดได้ด้วย
เอาอะไรครับ
กระเป๋า
จอดให้มัน
สู้พี่ชาย
เอาอะไรนะขออีกที
จอดบังหน้าปั๊มเชียวแล้วเราพ่อหนุ่ม
ไหวเด็กร้านสี่เขา
เอ้ยใครไม่มีถังน้ำมันซื้อให้หมดใครมีถังน้ำมันซื้อให้หมด ไม่มีถังน้ำมันไปซื้อเลย
ซื้อถังน้ำมันมาเติมหน่อย
เติมน้ำมัน
ถังน้ำมันไม่มีซื้อเลยเติมน้ำมันด้วย
เดี๋ยว
ไอ้แบ็คเดี๋ยวมาเติมก่อน
นะครับ
ไฟเมื่อกี้เดือดป่ะไฟแรก
ร่างแฮงค์ไม่ธรรมดานี่หว่าใช้ได้ ร่างแฮงค์ไม่ใช้ได้
อะไรของหนูเลย
กูยิงกูเราจะยิงเลยแบบมันวิ่งจกไอ้ติ๊บกูยิงเลยสัตว์มึงเข้าไปแอนิเมชันโอ้โหสบายใจแล้วกู
ที่ผมรีบจบมันด้วยแหละเห็นตำรวจมาเลยจบแม่งก่อนเลย
ดีได้
แต่เมื่อกี้ตำรวจชาร์จไวจัดเลย
เพราะมันก็ทำแบบ
ก็คิดเหมือนกันใช่
รีบจบไอ้ติ๊บเลยนะเว้ย
ตำรวจชาร์จไวจัดเลย
ไม่หรอกมันเรายิงไงมันขึ้นจุดตำรวจไป
ถ้าเขามาแล้วเราไม่หนีขึ้นรถเขาจะเข้ามาจับเลยนะ
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
แม่งมีปืนก็ลำบากเนี่ยนะ ยิงโป้งขึ้นจุดเลยใช่ครับ
ใช่ใช่มันจุดมันขึ้น
แล้วสี่นัดอะเรายิงสี่นัดมันก็ตึ้ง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 
บอก
ไม่น่าเมื่อกี้มานั่งสอนอเลยสัตว์
เออมันก็ตึ้ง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 
เช็ค ตัวเองกันด้วยนะว่าเผื่อใคร
เช็ค dog tag ด้วยเช็ค dog tag หน่อยมีเปล่า dog tag ตัวเอง
งานงอกนะ
บาง
เออเช็คไอ้ dog tag เจงก่อนพี่กลัวพี่กลัวโดนดึงแบบบลูทูธไปว่ะ
ครับ
อีแก๊งอื่นสบายเลยนะเฮียงานดำเรายิงทีแม่ง
รอเฮียอะไรมาทั้งแก๊งมาทั้งยกขยงขนาดนี้
แต่แล้วตอนแก๊งอื่นตีใครมีปืน
ไม่มีใครมีปืนเลยสัตว์
ไม่มี
มีไอทีอาร์ยิงก็ไม่ออกอยู่ดี
อย่าลืมคว้าอาวุธนะอย่าลืมคว้าอาวุธอย่าลืมคว้าอาวุธ
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
อย่าลืมถืออาวุธกันด้วย
คอยเจอกันตลอดเด้อคอยเจอกันตลอดเด้อ
พี่มงถือยัง
ไหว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 
จะมารู้หน้าที่
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
จำคู่ตัวเองกันด้วยนะ อย่าลืมนะจำคู่ตัวเองด้วยนะ
ครับ
อย่าลืมคู่ตัวเองสำคัญที่สุด
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่
รอให้เป็นขวาพี่ขวาขวาขวา
รอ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 
ถ้าคว้าโทรศัพท์มันจะควักไป
เฮียเฉินสู้ๆครับเฮียเฉินเฮียเฉิน
จัดไปวัยรุ่นไอ้เดี๋ยวแป๊บนึงร้อยเรือยังไม่เติมน้ำมันเลยฮา
เติมแล้วเติมแล้ว
ไม่เติมไม่เติมไม่เติม44เท่าเดิมเลย
เติมข้างนอกไม่หรอเติมข้างนอกไม่หรอ
ไป
สี่เท่าเดิมเลย
เอ้ยเติมนี่ดีกว่าเติมนี่ดีกว่า
นี่ดีกว่าชนปั๊มชิบหาย
เติมนี่ดีกว่าเดี๋ยวเข้าไปเยอะแล้วเดี๋ยวภาพแบบสักวันดีกว่าบัง
ทั้งวันต้องเป็นของพี่เหรอ
ใช่ป่ะ
เยอะ
พี่โทนี่สู้ๆครับ
ได้เลยน้องชาย
ทำไหนครับ
อ่า
นี่มันทำได้ปะเติมน้ำมันกันอยู่แล้วเราเสียสละเราสักคนตุ้มทีเดียวแล้วเขาหมดเลย
อ่า ไม่ติด
ก็ทำได้แหละแต่มันก็แล้วแต่คนวะ
เลข43ครับมีกล่องแกงไหม
เอาไม่ติด
ที่มันทำมันตายแบบโง่ๆแม่ง
ไปพร้อมพร้อมพร้อมออกเลย
โอเวอร์
เล่นเป็นเหมือนกันนี่นะ
เขาอะไรกันอ่ะสองคนไปครับ
คนที่กดดันคือมันเว้ย
ตอนนี้
เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย
โอเวอร์เล่นตอนไหนครับ
กระดาษเหลืองปะล่ะกระดาษเขานี่
เปิดเชาติ้งด้วยนะทุกคน
ดักกระดาษดักกระดาษ
ดักกระดาษปะล่ะ
ดักกระดาษดักกระดาษดักกระดาษ
นำเลยนำเลย
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยไม่มีหรอปกติเขายื่นไหนยื่นนี่เหรอ
พี่ผมว่าเอางี้ไหมจังหวะที่เขามาเอา dog tag อะเราซุ่มดูอยู่บนกระดาษแดงไหมบนตึกแดงไหม พอเขาถือ dog tag ในตัวแล้วค่อยลง
พี่กลัวว่ามันจะไม่มันจะไม่ระเบิดตรงนี้เว้ยไม่เอาอย่างนี้ค่อยๆไล่ตามกระดาษไปยังไงมันก็ต้องกลับมาเว้ยไม่อยาก
มันเป็นคนล่าเราตอนนี้มันต้องล่า
มันต้องล่าเราอยู่สติ๊กไว้สติ๊กมันไว้
ไม่แต้มเราบวกแล้วแต้มเราบวกแต้มเราไปต่อเล่นแต้มบวกให้มันดี
แล้วปืนยิงตำรวจมาด้วยทีเด็ดนี่แหละที่ว่ามันจะไม่
เฮ้ย
โอ๊ย
นะ
ไอการที่เรา
เพื่อนมันติดคุกไม่ใช่เหรอ
ข้อดีและเป็นข้อเสียในตัวมัน
พี่ไม่เห็นหรอตอนที่ตอนแรกมันโกยมาปุ๊บราคานี้มันก็ถอยไปอ่ะ
ไม่ใครติดเลยไม่
ติดแล้ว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 
เป็นสองคนสามคนมั้ง
แต่ไม่รู้ว่ามันโดนปล้น dog tag หรือยังนะเขาอาจจะติด protect ก็ได้
ถ้าควักอาวุธขึ้นถ้าควักอาวุธขึ้นรถอ่ะถ้ากดโทรศัพท์อ่ะมันต้องควักใหม่นะทุกคน
ลงรถแล้วพยายามเช็ค
ก็พี่ถึงบอกว่าไอ้พวกนี้มันน่ากลัวเนี่ยมันกะเอาชนะเลยมันเล่นเหี้ยอย่างเงี้ยดูดิ
กับถิ่นเราปะล่ะ
ไม่ค่อยๆขับไปเรื่อยอยู่บนรถก็ดีกว่าน้องอย่าลงรถค่อยๆไปเรื่อย
เมื่อกี้เขาจะเก็บ dog tag
มันติดคุก3 คนยังไงมันก็อยู่ไม่ครบ
เราไปล้อหลอกปะล่ะ
หาเลยหาเลย
เขาต้องรอรับเพื่อนเขาไว้
ใช่ใช่ใช่
ไม่แต่เราไปคุกก็เท่านั้นป่ะไอ้คนติดคุกมัน
ไม่
ติดคุกมันออกมาก็ติด protect อยู่ดีครับ
ไม่มันติด protect ดิ
ไม่มันเป็นตัวที่ไม่โดนปล้นพี่ตัวคุกอ่ะ
ไม่ชัวร์
รู้ได้ไงเขาจะไม่ได้ช่วยได้ไงอ่ะ
มันไม่ชัวร์ไง
ชื่อซานี้ไงมันไม่โดนปล้น
ใช่
เขาบอกตีได้แต่มันก็ถ้าตีไปก็ไม่ได้ปล้น
ต้องมี dog tag ในตัว
เขาบอกตีได้
ถ้าสมมติว่าไม่มี dog tag ก็คือติด cooldown ไง
ไอ้เอางี้มึงวนดูโรงพยาบาลกูหน่อยมันจะไม่ออกคุกอีกแล้วเฮ้ยเจอ ชนได้พังอะไรอย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่ง
แล้วเฮ้ยเล่นเฮ้ย
เฮ้ย
ผมเมาไม่รับผมก่อนโอ้
ไม่มี dog tag ไหม
ใจเย็น
เดี๋ยวพี่ระวังสถานีตำรวจนะ
ตำรวจ
ตำรวจ
ตำรวจก่อนไปที่อื่นก่อน
ไม่เอา
มารับคนติดคุก
เฮ้ยถอยออกก่อนถอยออกจอไม่เอาหน้าสอนอไม่เอา
ไปถอย
ทีไปเลยพี่เฉิน
แม่ตำรวจเขารอตำรวจเรารอเราเสมอจริงๆนะช่วงนี้
นั่นใหญ่
ไม่ต้องมีอย่า
รับคนติดคุกมันต้องไปเอา dog tag มันต้องไปเอา dog tag พี่ไปมัน
เขาจะรอรับเพื่อนก่อน
พอมันเล่นมันไปทางไหนก็ไปทางนั้นน่ะ
เมื่อกี้เขาพูดอยู่
ไม่กี่หลาดหรอก
ว่า dog tag ไม่มี
เราแค่ไม่กี่คนนะ
มา protect เป็นคนนี่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นให้เขาไปเอา dog tag ก่อนกว่าไหม
เฮ้ยไม่เอาเอาเลย เอาเลย
แล้วกูจะปล่อยมันเล่นพี่อะไร
เอา
เดี๋ยวว่าตำรวจอะไรขนาดนี้ครับพี่
โดน
ใจเย็น
เฮ้ยตีไม่เอา
ก่อนหน้าโรงพยาบาล
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาโรงพยาบาล
ให้โรงพยาบาลเลยเลือกติดไปพอแล้ว
ใจถึงก็ใส่แม่งเลยไอ้เหี้ย
ไม่แต่ไม่แต่ไม่โดนไม่โดน
ไปล็อก
ดูไว้ไปบวกข้างในเลยไปบวกข้างในเลยเลยลงไป
ไม่ได้
รถมีไม่ล็อกเปล่ารถมีไม่ล็อกเปล่า
พี่แป๊บนึงผมขึ้นรถไม่ได้ครับ
ไอ้รถมีไม่ล็อกเปล่าปีเตอร์ขโมยดิมีไม่ล็อกเปล่า
ปีเตอร์เราขโมยดิ
ไม่ล็อกเปล่ามีไม่ล็อกเปล่าเอาไประเบิดดิ
ตีกับมา
เอาไประเบิดเอาไประเบิดทิ้งน้ำ
ระเบิดนะระเบิดนะโรงพยาบาลเหี้ยโดน
ไอ้วิลลี่อย่า
อย่าระเบิดไป
เราไปล็อกเพียบเลยเราไปล็อกเพียบเลย
ไอ้จอนขยับที่นั่ง
ได้
เด็กดิ
ไปทิ้งกระหล่ำไปทิ้งกระหล่ำไปทิ้งที่กระหล่ำทิ้งกระหล่ำทิ้งกระหล่ำ
นี่ใช่รถมันปะวะ
ซ้าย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 ข้างหลัง
โอเค เอาทีไม่ค่อยขึ้นทางนี้นะ
ต้องแบบ
เฮ้ยขึ้นได้เลย
ใช่เหรอ
เนี่ย
แล้วใครวิ่งอยู่น่ะ
ไปทิ้งนี่ได้รถมาเหรอ
ไปขับไปลงน้ำ
รถมาเหรอนี่มานี่มานี่มานี่ตามมาตามมาตามมา
ไอ้สัตว์เจอกัน
แล้วไปไกลด้วยนะ เอา
เอาไม่ลงรถมันจะขับมันก็ขับได้อีกเดียว เอาไอ้เหี้ยกูขี่ไปแล้วแม่กูขี่ไปแล้ว
ขับได้อยู่ปะ
ขับไม่ได้แล้วขึ้นไม่ได้แล้ว
ใช่ปะ
ไม่ได้ตรงนี้แหละเอาตรงนี้แหละไป
รวมก่อนพี่รวมก่อนเรา
รวมก่อนรวมก่อน
เฮ้ยไอ้นู่นหรือเปล่าวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
รถกู้รถเหรอ
รถหนีตำรวจ
กูลากรถเมียเหรอกู้อยู่เหรอ ถอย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 
กลับด้วยกันเลยกลับด้วยกันกลับด้วยกันไปเลย กลับ
ดักหัวมุมปั๊มละมั้งถ้างั้นอ่ะ
ฮัลโหลครับฮัลโหล เฮีย ผมว่าสมมติถ้าได้รถมันอ่ะ เราไม่ต้องนั่นเลยเราคือจุดตรงนี้คือจุดนัดเจอคือสมมติถ้าขับมา
ไม่แต่เวลามาพร้อมกัน
ใช่คือมาพร้อมกัน
กลัวเดี๋ยวข้างหลังมันหลุด
ไม่เผื่อแยกข้างหน้าไงเผื่อแยกข้างหน้าก็ไม่รู้เฉย
ใครหยิบโทรศัพท์ใครหยิบโทรศัพท์
ไปคันนึงอ่ะ
โดนขโมยไปคันหนึ่งปะ
หรือเปล่า
สิริพิมพ์ปะอยู่ไหนแล้วค่ะ
ใช่ใช่
ที่อยู่ไหน
ถามสิริอยู่ไหนอะสิริอยู่แล้วใครอะ
อาวุธใหม่
ชักอาวุธใหม่ใครหยิบโทรศัพท์ชักอาวุธใหม่
อยู่ตรงธงแดงแป๊บนึง
โอเคเดี๋ยวถอยกลับธงแดง
ไม่ให้สิริมาธงแดงไง ตรงธงแดงสิ
งั้นข้างหน้าครับ
โอเค
ไป ไอ้ข้างบนแม่งมีโกโปรติดตรงหัวตลอดเลยวะ
ตอนแรก
ติดตรงนั้นก่อนตรงนั้นก่อน
มาได้ทิ้งลงน้ำอย่างเดียวเว้ย
โอเคได้พี่
มึงเหตุบังเอิญเกิดขึ้นเสมอ
ไม่เราสิมา
เราติลิมาติลิมานี่ติลิมานี่ติลิมานี่ครับ
แดนสี่รู้กัน
สิรินั่งรถใครวะสิริอยู่กับใครอ่ะ
อยู่ปีเตอร์อยู่ปีเตอร์
สิรินั่งรถใคร
ต้องสิริต้องอยู่กับปีเตอร์
ใครหยิบโทรศัพท์ใครหยิบโทรศัพท์
หนูมีกล่อง
ไม่เรียกต้อมได้มีกล่อง
ใครหยิบโทรศัพท์ใครหยิบโทรศัพท์ควักอาวุธใหม่
มันติดแง่
ไม่ติดเสาอ่ะพี่ชนเสา
เออต้อมให้มา
ต้องชนออก
เดี๋ยวฉันออก
ได้เขามี
เราฉันออกฉันออก
หลบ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 
ผมเผาไปแล้วคันนึง
ไม่ต้องเผาไปแล้วลงน้ำได้เลย
ชมติดก่อน
โอเค
ได้แล้ว
หนูมีกล่อง
รถก่อน
พี่เฉินเลขอะไร
โอ้โหขึ้นรถก่อน
พี่มีน้อง
อ้าวแล้วต้อมได้เหมือนกันมั้งแล้วขึ้นไปมั้ง
เดี๋ยวนี้ซ่อมมันต้องอยู่นอกรถเหรอ
นั่งรถครับเฮีย
ใช่ใช่
พี่เขาปรับใหม่
ถ้ากดในรถคือเสียฟรีเลยเหรอ
มันกดไม่ได้
มันกดไม่ได้
กดไม่ได้ครับ
กดไม่ได้เลยครับโนกดอ่ะ
ทีนี้เขาต้องวิ่งกันยาวเลยนะ
ปล่อยแม่งวิ่งไปดิ Walking Dead อะ ซ้อม
ลายมูฟอะลายมูฟ
ซ้อมทั้งคืน
พี่อะไร
ซ้อมทั้งคืนเพื่อช็อตเดียวเลยบอกให้เนี่ย
เรา training นะเหรอ
เขาไปซ้อม training มาเหรอ
ได้ตอนกลางคืน
ซ้อมเยอะไปหน่อยเขาเลยล้าไงซ้อมเยอะไปหน่อยบอกแล้วอย่าซ้อม
ขวาขวาจะให้กูบวกขวาอย่างเดียวเลยเฮียนี่
ไอ้วนดูหน้าระบายทีนึงวนดูหน้าระบายทีนึงพี่อยากรู้มันออกป่ะ
นี่ปะวะ
อะไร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 
ขวาขวาอยู่ร้าน
เฮ้ยขวามีขวามีขวาร้านจอดรถเต็มเลย
ร้านจอดรถร้านจอดรถ
เฮ้ยไม่ครบเอาอะไรรถอะไรรถ
เข้าขวาขวาขวาต้องวนวนวนข้างหน้าป้ายข้างหน้าเข้าเลย
พวกเราอย่าลืมล็อกรถด้วย
ต้องล็อกรถเพื่อนเอ๊ะมึงไม่ลงรถอยู่แล้ว
น้องผมไม่ลง
ไหนวะมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยข้างหน้า
ระวังเนิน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 ระวัง
ล้ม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 
ลงไป
เอาทีเดียวพอ
ลงไปสับ
เออ
รอพี่จอน
เออ
ล้ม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 แทงเออ
แบ็คไล่ตีเลยแบ็คไล่ตีเลย
บังโดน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 
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ลงนะพี่เฉิน
ลงไปลงไปเล่น
หลังเข้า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 
ถอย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 พี่เตอร์
ไฟกู
แป๊บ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 
กูไปกู
ล้มล้ม
ลบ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 ไอ้เหลือง
ปนก่อนอยู่กูปนอยู่
มันมีมัน
เฮ้ยโทษโทษโทษ
เฮ้ยนี่ไปคนนึง
ล้มล้ม
แป๊บแป๊บเว้ง
ล้มล้ม
แทงอยู่
ไปไปพี่ไป
ล้ม
เอาเอง
ล้มจอนล้ม
มาดิมึงมาดิ
ล้มปีเตอร์ล้มเหมือนกันกูยิงโดน
หลัง
ล้ม
ปล้นแล้วไปปล้นแล้วไป
ขึ้นมาขึ้นมาจอนขึ้นมา
ต้องไหวแล้วเพื่อน
ขึ้นมาเลยหมดเลี้ยงหมดเลี้ยงสี่คนหมดเลี้ยง
ไปเลย
หมดเลี้ยงสี่คนอ่ะ
เฮ้ยพี่เฉินยิงตำรวจหน่อยพี่เฉินยิงตำรวจหน่อย
โอ้ยเฮียบิลลี่สลบว่ะ พี่สรุป
มันหน่วงไม่ได้ขึ้นไม่ได้
ขึ้นรถขึ้นรถ
มันหน่วงพี่ขึ้นไม่ได้มันหน่วงมันหน่วง
ขึ้นรถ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 
ไอ้เหี้ยรู้สึกบ้าว่ะพี่ไอ้เหี้ย
ขึ้นรถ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  ได้บ้า Bun Reuang ได้เกี่ยว
reset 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 reset
เหมือนเดิม
โอ้โหเห็ดแม่
แม่
เอาแม่งดิ
ดูคุณหมอเขาวิ่งก็ไม่ดีดูคุณหมอเขาวิ่งก็ไม่
เขาเบรกแล้วพี่ตำรวจเขาเบรกแล้ว
ตำรวจล็อกพี่ผมในรถ
ตำรวจปล่อยไหมเดี๋ยวเอาไปเองอะไร
เขาปล้นก่อนป่ะ
นี่คือตำรวจครับอันนี้คือโดนจับทะเลาะวิวาทหมดเลยป่ะครับ ตำรวจครับนี่คือจับทะเลาะวิวาทหมดเลยป่ะ ฮัลโหลแฟนปล่อยเลยปล่อย
แล้วมันคะ
ว่าไฟนี้นะครับถือว่าทำได้การเฉียบขาดที่สุดนะครับ
ดูคนนี้ยังครับ
อันนู้นฮะ มันดูไม่ได้ฮะคุณตำรวจ
ต้นนะ
หนุ่มฮะ
เฮ้ย
อะไรนะติดหนึ่งติดสอบติดหนึ่ง อะไรโอเคครับ
รถแล้วอ่ะแต่โดนล็อกมืออ่ะ
ใช่โดนล็อกมือบนรถด้วย
ล็อกให้หน่อยได้ไหม
อ๋อโอเคครับไม่มีแล้ว
นี่คันนี้ครับคันเหลืองครับ
เราแบบว่าดูเขายิงกัน
ขอได้ไหมเวลาจะลงรถอ่ะช่วยบอกกันหน่อยเพราะว่านี่รู้สึกไม่ดีเวลาที่ชนแล้วมันตัดเลือดนะคะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่ผมเห็นแล้วเป็นจังหวะตอน
เบลกันด้วยนะ
มันเป็นจังหวะครับไม่เป็นไรครับ
อุ้งมือมันอุ้งมังคุดนะ ข้างเยอะแหละ
ไหนที่เราอุ้มมาเราก็รักษาเลย
นี่เขาจะจับ